แล้วไอ้ที่
ไม่มีสารไม่มีสารเสือ
ตั้ง มีค่ะ แก้ว
ต้องป่ามัน
กลัวเรามานั่งกลัวเขากลัวเราเราแบบกลัวเขาเรา
เยอะทั้งคอขัน คอขันแล้วก็เอา ทูบ
ไป ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสาวโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนนาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตวกมังกมถาทยาขังขันเตสุทันตวิยา เอสายติ สุนาตุเมพันติอามาติสังคัตตา ตัสมาตุนาหิ ยาติสังคัตตาปะตะกันลัง สังโฆตังสีมังสมุหาน ยา เอสายติ สุนาตุเมพันติอามาติสังคัตตาตัสมาตุนาหิตัสมาตุนาหิเอวเมตังคารยามิสังวาสาอิปุโพสถา ยติสังคัตตาปะตะกันลังเอสายติ สุนาตุเมพันเตสังโฆ ยาโสสถา ยติสังคัตตาปะตะกันลัง สังนาคมาติโตภาเสยะ สมุหตา คาสังเคนะสีมาสัมมตาสมานาสังวาสา ยาสาสังเคนะสีมาสัมมตาสมาวาสาเอกุโปสถากามาติสังคัสสะตัสมาตุนะหิ
รู้สึกของเรา
ก็ไม่ เฉยๆไม่เป็นไร
เหรอ รู้สึกสบายใจโล่งใจขึ้นอย่างนั้น
ครับ
ทีนี้อาจจะเอาไปไว้ที่ไหนพี่
ก็เอาอาจารย์เขาเอาไปไว้ ที่วัดเขามั้ง
อ๋อไปที่วัดหลวงพ่อนะ
ครับ
ครับ แล้ว คิดว่าจะซื้อเลขที่เห็นเนี่ย
ที่ซื้อ
อ่า
590
อืม
แล้วก็ 15
มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนยังไงอ่ะ
มั่นใจมาก
เหรอ
590
เราเห็นนี่เป็นตัวเลขกระจ่าเลย
ใช่
อืม
เห็นแบบ ชัดๆมากเลยชัดมาก
อืมครับ
90
อืม นี่เลยใช่ไหม
จ้า
ในขันน้ำมนต์เนี่ย1590เนี่ยนะ
จ้า
ครับ